10ออกแล้ววายเข้ามาอีกโอ้โหบอกเลยมีว้าว มีว้าวแต่แพง37,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Clover นะปะ Clover ปะไอ้แก่ตัวเล็กๆนี่แหละมา ลุยกันเลยอุ้ยเยอะไป เยอะไปเยอะไปเยอะทุนยังมีแค่100เดียวล่อไปนู่นละเอาสัก10ก่อนไหม10ก่อนเอา10ก่อน เอาสัก10ก่อนนะครับผมเอาสัก10ก่อนไปฮะ เฮ้ยยังไม่ได้ดูตารางการจ่ายเลยนี่ ไปซะแล้ว ไอ้นี่มาไวไปไวไงไอ้นี่มาไวไปไวเขาเรียกว่ามาไวไปไว มาไวไปไวไงเป็นไงล่ะมาไวไปไวไหมล่ะ ไหลไปไหลเข้าไปดิ10ออกไป10ออกไป โอเค เกือกหมามา โอเคถือว่าสวยถือว่าสวย ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยให้ดูทุกคนดูตารางการจ่ายอะไรวะ นี่ปะโอเคตารางการจ่ายนะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ คร่าวๆคร่าวๆนะไปลุยกันต่อดีกว่า เราลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเริ่มที่เป็ดสัก50ก่อนไป ไหลไปก่อนครับผม10ออกไป10หน้าออกมากนะทำไปเล่น10หน้าออกมาก โอเคไหลไปครับผม มาแล้วมาแล้ว1,400ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ แล้ววายโผล่ พายโต5ตัว 2,290แล้ววายโผล่อีก4ตัว5ตัววิ9,600 9,600อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ ของจริง ไปกันต่อครับผม ลุยกันต่อฮะ ไปกันก่อนครับผมไปกันก่อนฮะ ลุยกันไปก่อนครับ ไหลอยากได้ออกอยากออกมากเลยไอเนี่ยไอบุรีเนี่ยไอบุรีเนี่ย ออกเลย เออออกสาเบาเลย ลูกนี้ไม่น่าออกหน้าตัวอื่นไปออก ไปก่อนไหลไปก่อนไหลไปก่อน ไม่ต้องรีบเกือกม้ามาแล้วว่ายมา2ตัวเพิ่มเป็น3มาเป็น3ตัวแล้ว สวยงามแล้วว่ายเพิ่มมาอีก ว่ายเพิ่ม5ตัว คือสะอึก 8,000 อุ้ยเกือกม้ามา 14,000หลายจาดโอ้โหเดี๋ยวก็จะได้คา scatter โอ้โหมือ 26,000 ทีสุดท้ายครับผม มาแล้วครับออก10มา 5,000 ครับผม ออก10อีกเปล่า อุ้ยพร้อมที่จะวายแล้วเนี่ยนะ10ออก10ไม่ออกเดี๋ยวก็จะออกซะหน่อย เออ10ออกแล้ววายเข้ามาอีกโอ้โหบอกเลยมีว้าว มีว้าวแต่แพง 37,000 หลายชาติ โอ้โหก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมมารับไปเต็มๆอยู่ที่ 46,400 นะผม ของจริงว่ะ